สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมใน ช่องบ้านลัก กี้2565นะครับผม บ้านลักกี้2565ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมเป็นช่องน้องใหม่นะครับเพิ่งจะทำการเปิดวันนี้นะครับผม วันนี้เราก็จะมา เราจะมีคลิปนะครับจะมีคลิปของสูตรตัวเลขแม่นๆนะครับ แล้วก็เลขดับด้วยนะครับผม ก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขกันก็ มาดูคำเตือนก่อนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ ก็ ถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจสนับสนุนทางช่องเลยนะครับผมช่องน้องใหม่ บ้านลักกี้2565นะครับ ขอกำลังแรงใจจากท่านผู้ชมนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของ ทางช่องนะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าตัวเลขจะมีอะไรนะครับผม รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยวันที่16เดือน6ปี65นะครับ สำหรับเลขกลุ่มนะครับเลขกลุ่มที่คิดว่าน่าจะมานะครับน่าจะมานะครับ ก็มี3มี4มี5มี8มี0มี7นะครับ3 4 5 0 8 7นะครับผม สูตรนี้ เป็นสูตรที่ เข้ากันติดติดกันบางทีนะครับบางทีหรือบางครั้งนะครับเข้าติดกัน 7-8 งวดนะครับ อาจจะมีถึง10งวดนะครับ แล้วก็ จะหยุดไปงวดหนึ่งพลาดงวดหนึ่งแล้วก็จะมาต่อนะครับบางทีก็2งวด3งวดหรือ 4-5 งวดก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ตัวเลขนะครับผม ถ้าใครไม่ชอบที่ แอปจับคู่ให้นะครับก็จับเองได้นะครับจับเล่นเองได้นะครับผมบนล่างนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนงวดนี้ครับบน เลขเด่นนะครับเด่นบนก็คือ5กับ8นะครับผม แล้วก็จับคู่ได้58 75 70 78 50 65กันนะครับกัน68นะครับผมกัน68ไปด้วยนะครับ ส่วนเลขล่างนะครับ ล่าง ตัวเด่นก็คือ3กับ2นะครับ3กับ2แอดให้เด่น3นะครับเด่นที่3นะครับ เด่นที่3รอง2นะครับ จับคู่ก็จะได้30 31 36 20 37 26 3ตัวนะครับ3ตัว3ตัวก็จะมี875 865 713 724เลข ตัวเน้นนะครับจับคู่ตัวเน้นบนนะครับก็คือ58 75แล้วก็70 78นะครับเน้นนะครับตัวเน้นๆนะครับแต่ถ้าใครชอบตัวไหนก็จับ เอาไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งได้นะครับผม ส่วนล่างก็คือเน้น30 31 36 20นะครับ3ตัวก็จะมี875แล้วก็865นะครับ ส่วน7ส่วน1 713และ724ท่านผู้ชมก็จะสงสัยว่าเอามาจากไหนนะครับก็บางทีนะครับเลขอาจจะมาในตารางบางตัวก็ บางครั้งก็มาแค่2ตัวนะครับ3ตัว3ตัวก็คือ เอาเลขที่ข้างนอกเราคิดว่าน่าจะมานะครับมาใส่ไว้ด้วยนะครับเพราะมันมีหลายสูตรนะครับผมมีหลายสูตรด้วยกัน สำหรับ เลขไม่น่าลงทุนนะครับ เลขไม่น่าลงทุน เลขไม่น่าลงทุน งวด ประจำวันที่16เดือน6ปี65นะครับผม เป็นงวดที่17นะครับเป็นงวดที่17แล้วนะครับ คือ เลขบนจะหลุด งวดที่7งวดที่13และงวดที่16นะครับงวดที่16ก็หลุดนะครับ ส่วนเลขล่าง หลุดงวดเดียวนะครับงวดที่16นะครับ หลุดงวดที่16 สำหรับงวดที่ผ่านมาแอดไม่ได้จับคู่ให้ไม่ก็ งด นะครับงดทำ1งวดนะครับแล้วก็มางวดนี้เป็นงวดที่17นะครับแล้วก็แอดทำขึ้นมา คู่มาให้ FC และท่านผู้ชมดูนะครับผม เลขไม่น่าลงทุนนะครับเลขไม่น่าลงทุนบนนะครับ ก็มี8 8 9 3 9 0 1 0 2 8 1 8 2 2 2 1 1 5 5 3 2 3 1 2 4 5 1 4 2 9 2 2 9 6 6 7 7 3 7 4 5 3 5 3 6 3 7 3 8 3 4 4 3 4 4 3 3 2 8 2 3ส่วน เลขที่ไม่น่าลงทุนล่างนะครับ ไม่น่าลงทุนนะครับ คือ3 4 3 8 3 3 4 8 4 9 9 4 1 5 1 1 5 9 5 9 6 4 5 4 3 4 3 7 7 1 1 9 7 0 1 8 8 4 2 2 4 8 5 5 8 8 3 8 1 8 0 2 5 2 3 6 5 6 1 7 2 2 7 2 8 8 2 2 2 2 4 4 4นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับผม อันนี้เป็น91นะครับ ลบออกไปแล้วลืมใส่แทนนะครับ91เป็น91นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับแคปหน้าจอเลยนะครับแคปหน้าจอสำหรับเลขไม่น่าลงทุนนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ท่านผู้ชมก็ ไม่ต้องเชื่อแอดมากก็ได้นะครับสำหรับเลขถ้าเลขเด่นมานะครับให้เลือกเลขเด่นนะครับ ให้เลือกเลขเด่นของท่านนะครับ ตัวเลขมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดทุกตัวนะครับ มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดทุกตัว ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ แคปหน้าจอยังครับมา ก็มาแคปหน้าจอของ รัฐบาลไทยต่อนะครับ ขอให้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ตัวเลขขอย้ำนะครับตัวเลขมีสิทธิ์เข้า มีสิทธิ์หลุดนะครับ ทุกตัวนะครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม ถ้ารักถ้าชอบก็ไปหาหยิบ ซื้อลอตเตอรี่ได้ไว้เลยนะครับผม ก็บางตัวอาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับ สำหรับ งวดนี้นะครับผมงวดแรกสำหรับช่อง บ้านลักกี้ช้างนะครับงวดแรกสำหรับช่องลักกี้ช้างนะครับก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ที่สำคัญก็จะได้ดูคลิปทุกวันก็กดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ถ้ามีคลิปใหม่ๆมาก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านเลยนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับที่เข้ามาชมก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ โชคดี ถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ